เครื่องดีครับผม คัสซีก็ไม่ผุครับแต่ก็มีแตกหนึ่งจุดครับ ช่วงเอ่อ หลังเก๋งครับ ใต้คานหัวเก๋งครับฝั่งซ้ายครับจุดเดียวนอกนั้นก็โอเคครับ ระบบไฟครับติดหมดครับ เกียร์เข้าดีทุกเกียร์ปกติครับห้าเกียร์เดินหน้ายางสวยครับ ภาษีไม่ขาดครับเล่มชุดโอนครบ แต่ตอนนี้มีเลขเครื่องไม่ตรงครับผม แต่เปลี่ยนมาแล้วครับ หก บี เอฟ แต่ก็เป็น หก บี เอฟ รหัส เครื่องดีครับ หก บี เอฟ หนึ่ง ครับ ยางดีภาษีไม่ขาด พวงมาลัย power NPR ยกดำหน่อย NPR ครับ ปีสามเก้าครับ เครื่อง หก บี เอฟ ครับ คัสซีไม่ผุครับ คัสซีไม่ผุครับ ตามยิงหน้าครับ แล้วก็ซีมี ร้าวหนึ่งจุดนะครับ พื้นสวยครับรถใช้งานอยู่ครับ เบรกดี นี่ครับคัสซีมีร้าวจุดนี้ครับ ยกอีกไม่ได้บอก ยิงยกให้สุดสุดเลย คอมแอร์ไม่ได้ใส่สายพานครับ คอมแอร์ตู้แอร์มีครับ สายไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ครับ
ระวังนี้หลายยันยันมันลงเนี่ยแหละว่าเนี่ย
ครับครับ
มันก็บ่ลงนะว่าเขาประกันไว้
<laughs> ครับผม ภายในก็ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่รถลงเล่มแล้วครับภาษีไม่ขาดพวงมาลัย power หก บี เอฟ ร้อย แปดห้าร้อยเจ็ดสิบครับแล้วแต่คนเรียกครับ เรียกฝาดำครับ เอา F หน้า F หลังครับผม ดำ ห้า คิว นะครับ เอ่อ เกียร์เสื้อเรียบครับห้าเกียร์เดินหน้าหก เอฟ หนึ่งครับ เอฟ หนึ่งฝาดำพวงมาลัย power ก็มีบ้างนะครับ แต่พื้นมันสวยครับ ใช้งานอยู่นะครับรถคันนี้ ระบบแอร์มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่คอมไม่ได้ใส่สายพาน เครื่องไม่ไอนะครับผม ครับสีร้าว เดียวครับ
ไว้เอาน้ำเติมเดี๋ยวเอาน้ำมาเลย จอดหลายมือนะ